มาคุยเรื่องหลวงพ่อปานมรณภาพหรือว่าถูกอันตราย ก็พอดีเสียงของคนที่พูดมันก็จะมีสภาพแบบเดียวกัน และเวลานี้ก็มีอายุไล่เลี่ยกันกับอายุของหลวงพ่อปานเมื่อเวลามรณภาพ หลวงพ่อปานมรณภาพเมื่ออายุหกสิบสี่ปี เวลานี้อาตมาเองก็ใกล้เข้าไปเต็มทีแล้วบรรดาท่านพุทธบริษัท มรณะภัยคืบคลานเล่นคืบคลานเข้ามาเล่นงานอยู่ตลอดเวลา เมื่อมาพูดถึงเวลาการมรณภาพของหลวงพ่อปานวาระแรก ก็มาคิดถึงตัวเอง ว่าครูบาอาจารย์ซึ่งมีความดีมีพระคุณใหญ่ เวลานี้ท่านมรณภาพไปแล้วอาตมาเองก็กำลังจะตามไป แต่ถ้าว่าในไหนๆยังมีลมปราณอยู่ก็จะขอเทิดทูนคุณงามความดีของครู ด้วยชีวิต ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าคำสั่งถือว่าเป็นคำสั่ง คำสอนคำแนะนำก็จำไว้ได้ทุกอย่าง สิ่งที่หลวงพ่อปานสั่งไว้ยังไงปฏิบัติทุกอย่างตามนั้น และอาการเช่นใดที่หลวงพ่อปานพยากรณ์ไว้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ไม่มีอะไรผิดพลาดเลย จำมาได้ทุกอย่างและก็ตรงทุกอย่าง ฉะนั้นหลวงพ่อปานซึ่งมีคุณความดีกับบรรดาประชาชนทั้งหลายไม่จำกัดชั้นวรรณะไม่จำกัดหมู่บุคคล นี่เป็นความดีเหลือล้นที่อาตมาจะติดตามได้ ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายมารับฟังเรื่องราวของหลวงพ่อปานต่อไป ท่านคุยให้ฟังอาตมาไม่ทันท่านเวลานั้น มีคนทั้งหลายก็ถามว่าเรื่องนี้ที่พูดไปหลายๆเรื่องก็ตาม มีใครรับรองบ้าง ในเมื่ออาตมายังมีชีวิตอยู่นี้อาตมารับรองผล หากว่าบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนสงสัยเรื่องอะไรมาถามได้ทุกเวลา วันที่สามสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยสิบห้า ตอนกลางวันพันตำรวจเอกวิเศษสมศักดิ์สืบสงวน รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลตำรวจหรือท่านผู้รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลตำรวจ ได้ให้น้ำเกลือแต่ถ้าว่ากลางคืนเขาก็เจริญกรรมฐานก็งูไม่ขึ้น ต้องปล่อยให้บรรดาท่านพุทธบริษัททำกันไปตามลำพัง นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายขึ้นชื่อว่าขันธ์ห้าสภาวะมันเป็นอย่างนี้ หลวงพ่อปานท่านก็สอนไว้เสมอว่าเรื่องของขันธ์ห้านั้นลูกเอ๋ย จงอย่าสนใจมันมากนักทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าขันธ์ห้ามันก็เป็นขันธ์ห้า ที่เรียกว่าขันธ์ห้ามันเป็นขันธ์ห้าก็เพราะว่าขันธ์ห้าในเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วสิ่งที่มันนำมาด้วยก็คือความแก่ ความทรุดโทรมความป่วยไข้ไม่สบายความทุกข์ และการพลัดพรากจากของรักของชอบใจประสบกับอารมณ์ที่ไม่พึงปรารถนาและไม่มีความตายไปในที่สุด ท่านสอนแบบนี้อาตมายังจำได้บอกว่าก่อนที่จะภาวนากรรมฐานบทใดก็ตาม ควรพิจารณาขันธ์ห้าเห็นว่าเป็นอนิจจังคือความไม่เที่ยงทุกขังเป็นทุกข์อนัตตามันสลายตน ถ้าเราเกิดมาเป็นคนจงอย่าเมาในความเป็นคนจงคิดว่าเราจะตายเป็นผีอยู่ตลอดเวลา และเรื่องความตายนี้ไม่ต้องมีใครมาบันดาลให้เราตายเราก็ตายของเราเองได้ไม่ต้องง้อใครเรื่องความตาย นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเวลานี้อาตมาก็มีอายุการผ่านวัยเข้ามาใกล้กับอายุของหลวงพ่อปานแล้ว อาตมาก็มีความทราบชัดอยู่เสมอว่าคงจะอยู่กับบรรดาท่านพุทธบริษัทได้ไม่นานนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด นี่ก็เป็นเรื่องน่าหนักใจ จึงได้เร่งรัดทำการก่อสร้างวัดเป็นการใหญ่จะให้เสร็จภายในสองปี วัดที่จะสร้างขึ้นมานี้ก็เป็นการสร้างสนองคุณงามความดีของหลวงพ่อปานวัดบางนมโค ซึ่งเป็นบุรพาจารย์ ว่าไม่มีอะไรจะตอบสนองความคุณความดีของท่านในวาระสุดท้าย สิ่งที่หลวงพ่อปานรักที่สุดนั่นก็คือการเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน อาตมาเองก็ทรงความดีประเภทนี้ได้อย่างงูงูปลาปลา แต่ว่าเป็นงูตายปลาตายไม่ใช่งูเป็นปลาเป็น มีความรู้อยู่บ้างไม่แค่หางอึ่งก็พยายามสอนพุทธบริษัทตามที่ความรู้จะพึงมี และอาศัยบุญบารมีขององค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นสำคัญ จึงได้เต็มใจสอนกับบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านที่มีความประสงค์ จิตจำนงก็มีอยู่เพียงว่ามีความรู้แค่ไหนก็สอนแค่นั้น ไม่ทำตนเข้าไปวัดบุญบารมีขององค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่พูดแบบนี้พูดอย่างที่หลวงพ่อปานท่านสอน หลวงพ่อปานท่านสอนไว้บอกว่าจงตั้งใจคิดไว้เสมอว่าเรายังดีไม่เท่าพระพุทธเจ้า และความดีของพระพุทธเจ้าเหนือเราหลายแสนล้านนักเรามีความดีไม่ได้หยดหนึ่งในหลายแสนล้านซึ่งเป็นความดีของพระองค์ นี่ความไม่ประมาทในชีวิตการเคารพในองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรหลวงพ่อปานมีความเคารพมาก ท่านเล่าให้ฟังต่อไปว่าหลังจากหายจากการโรคนั้นแล้วโดยอาศัยอาจารย์จาบแห่งอำเภอบางบาน มีความรู้ในเป็นแพทย์แผนโบราณมีวิชาอาคมมาก ได้มารักษาแผลภายในของท่านให้หายไป หรือว่าแผลที่รักษานั้นถ้าอาศัยรักษาได้ยอดไม้คือกิ่งไม้สามกิ่งเอาใบอ่อนๆมาต้มเข้าแล้วก็เสก หรือว่าเสกก่อนแล้วก็ต้ม ฉันเข้าไปเป็นหม้อเดียวแผลภายในก็หาย ท่านบอกว่านับตั้งแต่เวลานั้นเป็นต้นมาท่านก็ไม่มีความประมาทในชีวิต คิดว่าลมความตายอยู่ที่ปลายจมูกว่าสิ้นลมปราณแล้วเมื่อไรก็ตายเมื่อนั้น เมื่อหายจากอาการไข้แล้วจึงได้เร่งรัดทำความดีหนักขึ้นคือสงเคราะห์บรรดาประชาชนทั้งหลายด้วยการรักษาโรคบ้าง มีใครเขาอดอยากที่ไหนก็นำอาหารการบริโภคไปแจกโดยบอกบุญกับบรรดาท่านพุทธบริษัท เช่นที่จังหวัดสุพรรณบุรีเขตอำเภอสามชุกกับเขตอำเภอเดิมบางสองอำเภอ ปีหนึ่งมีความอดอยากมากพระไม่มีกฐินจะรับหลวงพ่อปานไปทอดกฐินสิบเจ็ดวัด แล้วก็นำข้าวปลาอาหารไปแจกกับบรรดาท่านพุทธบริษัทมีข้าวไปเกือบสามสี่สิบเกวียนข้าวสาร ข้าวของท่านไม่มีแต่บอกบุญบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านที่มีแล้วแบ่งกันไปตามสมควร อาหารปลาจืดปลาทะเลน้ำเค็มน้ำจืดก็มีไปมากเพราะบรรดาท่านพุทธบริษัททางด้านเหนือขึ้นมาอยู่น้ำจืดก็นำเอาปลาน้ำจืดที่ตากแห้งเค็มแล้วมาถวาย สำหรับลูกศิษย์ลูกหาภายในกรุงเทพมีแม่ง้อแม่พ่วงแม่เล็กเป็นต้น และก็หลายคนว่าหลายร้อยคนดีกว่านำมาของทะเลขึ้นมาถวายเป็นเครื่องกระป๋องก็มีเครื่องปลาก็มีน้ำปลากะปิก็นำมา แล้วแถมยังมีเสื้อผ้าอีกเป็นจำนวนมาก เป็นการบรรเทาความทุกข์ของบรรดาท่านพุทธบริษัทที่รับความตกยากได้เป็นอย่างดี และจริยาในการสงเคราะห์อย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทหลวงพ่อปานไม่ได้ยับยั้ง หลังจากถูกบังฟันคนนั้นมาแล้วทำใหญ่ไม่ใช่ทำเล็ก ทำประเภทไม่อั้นการก่อสร้างสร้างคราว สามสี่ วัดพร้อมๆกัน และสำหรับจริยาวัดนั้นก็สั่งสอนพระทุกๆสิบห้าวันในวันโกนของวันกลางเดือนกับวันโกนของวันสิ้นเดือน หลวงพ่อปานจะต้องประชุมพระแนะนำวิธีปฏิบัติข้อวัดปฏิบัติตามพระธรรมวินัย แล้วก็คุยเรื่องขำๆขำขันขันในการปฏิบัติของท่านให้ได้รับทราบเพื่อบรรดาพวกเราเราพุทธบริษัท ที่เป็นบริษัทของท่านได้รับทราบปฏิปทาการปฏิบัติของท่านที่ทำมาก็ดี และลีลาของอาจารย์ทั้งหลายก็ดีและอุปสรรคในการปฏิบัติพระกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานก็ดี หรือวิธีที่จะปฏิบัติให้เข้าถึงจุดได้ง่ายก็ดีประเภทนี้หลวงพ่อปานมีความฉลาดมาก นี่ตามในทัศนะของอาตมา จึงจะเห็นได้ว่าพวกเรา หลายองค์ด้วยกัน เป็นคนมีนิสัยโลดโผนอยากจะเห็นผีเห็นเทวดาเห็นนรกเห็นสวรรค์เห็นพรหมอย่างนี้เป็นต้น หลวงพ่อปานก็พยายามนำเรื่องทั้งหลายเหล่านี้มาคุยให้ฟัง ว่ามันมีจริง แล้วก็พยายามแนะนำวิธีปฏิบัติในทางลัดๆให้เข้าถึงได้ง่ายๆวิธีพิธีปฏิบัตินี่ก็ไม่มีอะไรบรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าเราเป็นคนชนะใจแล้วมันก็ไม่ยากเหมือนกัน ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเราที่ไม่สามารถจะเห็นผีเห็นเทวดาได้ก็เพราะอาศัยเราเป็นคนแพ้ใจ หรือว่าใจของเราเป็นผู้แพ้นิวรณ์นี่บรรดาท่านพุทธบริษัทมันจึงไม่เห็น เมื่อนิวรณ์มันมีสภาพเป็นโคลนสกปรกมาก ใจมีสภาพเหมือนแก้วใส เมื่อมีโคลนตมเข้าไปเปื้อนแปดเปื้อนเราก็ไม่สามารถจะเอาแก้วใสมาทำให้ตาส่องเห็นทางได้ชั้นใด อารมณ์ใจของเราก็เหมือนกันถ้าหากว่าอารมณ์ใจของเรายังคบนิวรณ์ห้าประการอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่เราก็ไม่สามารถจะติดตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมครูได้ นี่ความจริงมันเป็นอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย นี่มันเรื่องของความจริง หากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงชนะนิวรณ์ห้าประการได้เมื่อไหร่เรื่องผีเรื่องเทวดาเรื่องนรกสวรรค์ หรือพรหมโลกหรือว่าคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ใช่ของแปลกสำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัท หลวงพ่อปานท่านมีความฉลาดมักจะสอนแบบคุยคุยธรรมดาธรรมดา ซึ่งบรรดาลูกศิษย์ลูกหาไม่มีเวลาเครียดอาการเครียดไม่มีก็ตั้งใจรับฟังได้โดยดี นี่จัดว่าเป็นความฉลาดของพระในสมัยนั้นที่เป็นคณาจารย์ใหญ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลวงพ่อปานที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากมายองค์หนึ่ง เวลานั้นพระคณาจารย์ที่มีความสมรรถภาพคือมีสามความสามารถดีมีชื่อเสียงเป็นที่เคารพนับถือของประชาชนมีมากท่านด้วยกัน ไม่ใช่จะมีแต่หลวงพ่อปานองค์เดียวแต่ถ้าว่าพระสมัยนั้นรู้สึกว่าท่านมีความดีเป็นกรณีพิเศษ ถึงแม้ว่าท่านจะดีเพียงใดก็ตามที ท่านไม่เคยอวดดีหรือว่าเบ่งดี มีแต่เพียงว่าเมื่อเห็นใครเขาดีท่านก็พาลูกศิษย์ลูกหาไปหาให้เรียนต่อขอความรู้ที่เป็นเกร็ดความรู้ หรือว่าความรู้ที่เป็นหลักที่ท่านไม่สามารถจะสอนให้เข้าถึงจุดของละเอียดจุดหมายปลายทางได้ ต่างคนต่างส่งลูกศิษย์ไปต่างคนต่างพาลูกศิษย์ไปสวนกันไปสวนกันมา แต่ละองค์ก็ถือว่าตัวไม่ดีเท่าองค์นั้นเป็นอันว่าเวลานั้นหาพระอวดดีไม่ได้ นี่ความไม่ประมาทในชีวิตของหลวงพ่อปานบรรดาท่านพุทธบริษัทที่ท่านทำทุกอย่างนั้นมันเป็นมหากุศล เพราะทำบุญไปส่วนสาธารณชนจะเอาข้าวสารไปแจกกับคนจนเอาอาหารไปแจก เอาเสื้อผ้าไปแจกเนี่ยมันเป็นส่วนสาธารณะ นี่การที่เราให้กับคน บางทีคนที่รับก็เป็นคนที่มีศีลไม่บริสุทธิ์ อานิสงส์มันก็น้อยลงไปหน่อยแต่ถึงจะน้อยประการใดก็ตามทีบุญบารมีประเภทนี้สามารถจะส่งผลให้เราเข้าถึงอมตะมหาปรินิพพานได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราตายไปในชาติปัจจุบัน ทางที่เราจะพึงได้ก็คือสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก ตัวอย่างท่านอังกุละเทพบุตร ให้ทานแก่คนภายนอกพระพุทธศาสนาเพราะว่าเวลานั้นพระพุทธศาสนาไม่มี ให้ทานอย่างนี้อยู่เป็นการนานปรากฏว่ามาตายจากความเป็นมนุษย์แล้วไปเกิดบนเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก แต่ว่าสภาพร่างกายผ่องใสไม่พอ มีศักดาไม่เสมอกับเทวดาทั้งหลายแต่ถ้าว่าบรรดาท่านพุทธบริษัท เป็นชื่อว่าเทวดาแล้วถึงแม้ว่าจะเป็นเทวดาท้ายแถวก็ยังดีกับคนต้นแถว เพราะไม่มีแก่ไม่มีหิวไม่มีกระหายไม่มีความร้อนไม่มีความหนาวไม่มีการป่วยไข้ไม่สบาย จะมีก็เพียงแต่ว่าเกิดเป็นเทวดาแล้วก็ตายจากความเป็นเทวดาเท่านั้น ฉะนั้นอาตมาจึงถือว่าถึงแม้ว่าการบำเพ็ญกุศลและขันธ์แก่บุคคลภายนอกพระพุทธศาสนา หรือว่าคนอยู่ในเขตของพระพุทธศาสนาแต่ว่าไม่มีความเคารพในพระพุทธศาสนาอย่างจริงจัง อย่างนี้เราก็ถือว่าเป็นคนภายนอกพระพุทธศาสนา การบำเพ็ญกุศลด้วยมีผลน้อยแต่ถ้าว่าถ้าเราทำบ่อยๆมันก็มากเหมือนกัน ฉะนั้นการเกื้อกูลซึ่งกันและกันบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านมันเป็นปัจจัยให้เกิดความสุขทั้งในชาติปัจจุบันและสัมปรายภพ คือในชาตินี้เราก็จะมีคนรักมากคนที่ให้ย่อมเป็นที่รักของคนผู้รับ ถ้าเรามีความคนรักมากเพียงใดเราก็สบายใจเพียงนั้น ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าการจะไปทางไหนก็มีแต่คนไหว้มีแต่คนเคารพนับถือมีแต่คนชอบคนรัก อันตรายมันก็ไม่มี การเดินทางไปจะตกรถตกเรือจะหิวตายไปในระหว่างทางไม่มีสำหรับคนประเภทนี้ นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทถึงแม้ว่าความดีประเภทนี้จะเป็นความดีเล็กๆจัดว่าเป็นบุญเด็กๆก็ควรจะรับฟังเข้าไว้ เอาละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายตอนนี้พูดถึงเรื่องพ่อปานยังไม่ได้ เพราะมองดูเทปที่บันทึกมันใกล้จะหมดลงไปเต็มที เกรงว่าถ้าพูดต่อไปแล้วเรื่องเราจะไม่ทันจะเข้าที่เทปหมด ก็จะสร้างความรำคาญใจแก่บรรดาท่านพุทธบริษัท ฉะนั้นนับตั้งแต่นี้ไปประเดี๋ยวพักคอสักหน่อยจะได้กลับหน้าเทป